ตายแล้วก็ป่วย ป่วยในทางวิญญาณนี่เป็นป่วย ด้วย ไม่มีบุญนะลูกนะ ถ้ามีบุญมีกุศลนี่ก็จะไม่ป่วยสุขภาพร่างกายก็แข็งแรง ตอนนี้ป่วยเพราะว่า ไม่มีบุญไม่มีกุศลที่เป็นตัวหล่อเลี้ยง ปิติคือความเอิบอิ่มไม่มี เวลาตายแล้วเขาก็ไปตามกรรม กรรม พ่อหมายถึงอกุศลและบาปอกุศลอกุศลกรรม และกุศลกรรม พวกนี้ถ้าช่วงที่เขาจะตายนี่ เขาก็จะพอระลึกได้ว่าเขาจะไปไหน แม่ชีนี่ที่ทุกข์ทรมานนี่ ก็เพราะว่า แกได้สร้างกรรมไว้เมื่อแกตายแล้วแกจะไปตกนรกแกก็เลยทุกข์ทรมาน ป่วยใจยิ่งหนักขึ้น ป่วยกายเพราะว่า บุญใกล้จะหมดยิ่งป่วยใจเข้าไปอีกก็เลยจะเป็นจะตายนอนสมดังที่ลูกเห็น เพราะทราบว่าตัวเองจะต้องตกนรก กับบริษัทบริวารกับหมู่กับคณะที่อยู่ที่นั่น ก็เลย เหงา เศร้าถอยสมนั่นแหละลูกพอเท้าแตะพื้นก็ กระเทือนเลื่อนลั่นนั่นแหละวิ่งกูกันเข้ามานั่นนะ เขาก็สงสารก็เลยขึ้นไปบนที่ยอดมันก็เลยเทน้ำขวดน้ำให้เอาไปอิ่มเอาอิ่มถ้าไม่เป็นอย่างนั้นลูกเขาจะไม่มีแรงมาขึ้นรถ นั่นจะหาวิธีช่วยกันเท่าที่พ่อจะช่วยได้ลูกนั่นทีนี้เมื่อเขาทราบเลย เมื่อเขามาอยู่ที่วัดปั๊บนี่เขาจะทราบเรื่องหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้ที่พ่อบอกพ่อสอน เมื่อเขาทราบปั๊บเขาก็ปฏิบัติตามนั้นเจ้าเด็ก เดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระถือศีลให้สมบูรณ์บริบูรณ์ นึกถึงปัจจุบันแห่งคุณศีล คุณธรรมในปัจจุบัน ภาวนาก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่น รักษาศีลให้สมบูรณ์บริบูรณ์เดินจงกรมก็ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สวดมนต์ไหว้พระก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เทิดทูนพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วเกล้าในกระหม่อมจอมขวัญจิตใจก็แช่มชื้นเบิกบาน ก็หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นก็แค่นั้นนะลูกนั่น ยาก็ คือตัวเดียวก็คือบุญ ถ้าบาปกุศลเข้าไปก็คือตายจากโลกนั้น พวกวิญญาณจะทราบว่าตัวเองจะไปไหน เพราะรู้นรกก็เห็นอยู่มันก็ทราบเพราะว่าโอ้กูจะไปไหนเนาะกูจะตายนี่ ก็ทราบว่าจะถึงนรกเจ็บไข้ได้ป่วยอีกไม่ที หนักกว่าเก่า จะตายแล้วโอ้จะไปตกนรกจะเป็นจะตาย เหมือนสุปฏิทิตาเทวบุตร รู้ว่าตัวเองจะตาย คือป่วยแล้วเขาเรียกว่าป่วยเทวดาป่วย บุญกุศลที่สร้างไว้ตั้งแต่ในโลกมนุษย์มีสุดท้ายมันก็หมดแล้ว สุดท้าย คือตั้งแต่เกิดนี่ ก็พูดได้เลยว่าไม่เคยทำความดีเลยเดี๋ยวเล็กทำแต่ความชั่ว ทำปาณาติบาตเลี้ยงชีพ ค้าขายสัตว์ ฆ่าสัตว์ขาย จนเป็นเศรษฐี มีบริวารมีคนใช้มีอะไรเยอะ แต่นี้ก็เจ็บไม่ได้ป่วยดีก็เจ็บไม่ได้ป่วย เพราะไม่ใช่ว่าตอนแก่ลูกนะตอนหนุ่ม เจ็บไม่ได้ป่วย ป่วยอยู่นานป่วยเพราะว่าโรคการเบียดเบียนสัตว์ทำลายสัตว์ อายุจึงสั้น <coughs> ช่วงไม่กี่ปีก็ป่วย เมียก็เป็นสาวนี่ตัวเล็ก เมียเป็นสาวก็ กิ๊กไปก๊อกกี้ ตายแล้วได้ดีนี่มันป่วยนานแล้วนี่ว่า ก็เอาชายชู้มาเชยชมมา ทำยังไงก็ไม่ทะโลกเขานั่นแหละ ทีนี้เจ้านี่ก็ยิ่งป่วยหนักอีก คนใช้ก็เมื่อ เจ้านายป่วยก็ไม่สนใจเพราะว่าเขาก็ได้รับเงินเดือนจากผู้เป็นภรรยาอยู่เฉย ตัวนี้ระลึกอีกระลึกถึง หมู่เคยพูดว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วสมณโคดมพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วสมควรที่จะไปกราบไปไหว้ สมควรที่จะไปทำบุญ ไปทานไปใส่บาตร ไปรักษาศีลไปภาวนา หมู่พูดให้ฟังพอหมู่พูดให้ฟังก็เฉย เหมือนไม่ได้ยิน เอ้า สุปจิตาพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วนะ เราไปทำบุญกันเถิด แกล้งไม่ได้ยิน เฉยทำปาณาติบาตต่อไป นี้เมื่อเห็น คณะสงฆ์มาบิณฑบาต ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น บางทีก็หันหลังให้ทำงานไป ทำปาณาติบาตไปแกล้งไม่เห็นก็เห็นมาแต่ไกลไม่เห็นมาแต่ไกลมาเห็นแต่ไกลปั๊บก็หันหลังให้ แกล้งไม่เห็น จนป่วยนั่นรู้ พอป่วยแล้วก็ระลึกโอ้ เรานี่มีหมู่มาพูดให้ถึง มีหมู่พูดให้ฟังว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วสมณโคดมพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วเราก็ไม่สนใจ นั่น พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วไม่ใช่สมณโคดมพุทธเจ้าพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วเราก็ไม่ได้สนใจนั่น เมื่อไม่สนใจ มันก็ไม่ได้บุญได้กุศลอะไร ยิ่งก็เรียกว่าแกล้งทำว่าไม่รู้ไม่เห็นเมื่อพระพุทธเจ้ากับสงฆ์สาวกบิณฑบาตแกล้งไม่รู้ไม่เห็นเฉย รู้เลยรู้ ว่าบุญกุศลไม่มีระลึกไปน้ำตาร่วง เมียเขาก็ไม่ดูเขาก็เอาชู้มาเชยชมต่อหน้าต่อตาคนชายเขาก็ไม่สนใจเพราะเขาไม่ได้เงินเดือนจากเราอีกแล้วเขาได้เงินเดือนจากนู่นจากผู้เป็นภรรยากับ ชายชู้คนใหม่ นอนน้ำตาร่วงลุกไม่ไหว พระพุทธเจ้าทราบถึงอุปนิสัยสมณโคดมพุทธเจ้าทราบถึงอุปนิสัย พระพุทธเจ้าทราบถึงอุปนิสัยก็เลยคิดที่จะโปรดสุปฏิตาเทพบุตร ก็เลย หาวิธีการว่าตั้งแต่ในอดีตนั้น สุปฏิทิตาเทพบุตรเนี่ย เขาเคยมีบารมีในการสร้างไว้ ในการทานอยู่บ้าง สมควรที่จะโปรดสุปฏิทิตาเทวบุตร สมควรที่จะโปรดนั่น สุปฏิทิตา ผู้ที่ทำปาณาติบาตตลอดนี้ให้ขึ้นสู่คติที่ดี พระพุทธเจ้าจึง ตัดสินพระทัยมาบิณฑบาตแล้วแสดงฤทธิ์ สุปฏิทิตาเทวบุตร เห็นพระพุทธเจ้าอยู่ มีฉัพพรรณรังสียา สว่างไสว มีความพึงพอใจอุ้ยหมู่พูดให้ฟังเราน่าจะไปกราบพระพุทธเจ้า ไปทำบุญกุศลกับพระพุทธเจ้าแต่นี้เราทำไมจึงแกล้งไม่ได้ยิน นน แล้วเวลาที่พระเจ้าก็สงสารว่าในสมัยก่อนมาบิณฑบาตเราทำไมจึงแกล้งไม่เห็น เดี๋ยวนี้มันเราไม่มีที่พึ่งอื่นแล้วว่า เมียเขาก็มีชู้แล้วคนใจก็ไม่ได้สนใจกับเราอีกแล้วเรานอนป่วยอยู่คนเดียวหาที่พึ่ง ไม่มีแล้ว เดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้ามาบิณฑบาต สว่างไสวด้วยจัพพรรณรังสียาโอ้พุทธเจ้า โอ้พุทธเจ้า คำว่าพุทธะตัวนั้นลูกนั้น เจ้าเล็กเอ้ยพุทธะ พุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าแค่นั้นเนี่ยลูกนั้น สุปฏิทิตาเทวบุตรนี่สุปฏิทิตาตัวนั้นยังไม่ได้เป็นเทวบุตรนี่สุปฏิทิตาผู้ที่เป็น นายที่ทำปาณาติบาตมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ก็ถึงเวลาตาย พอตายแล้วแกก็ไปโน่นลูกไปเกิดบนสวรรค์ ถ้าจะพูดถึงว่าวิบากกรรมมีวิบากกรรมที่ดีมีเพียงนิดเดียวไปเกิดบนสวรรค์เป็นเทพบุตรผู้ที่ทรงฤทธิ์มากทรงอานุภาพมาก สว่างไสวคือ พลังบุญสว่างไสวครอบหมู่ครอบคณะเพียงแต่ระลึกถึงพุทธเจ้า ถ้าจะพูดถึงสร้างศาลาร้อยหลังพันหลังหมื่นหลังแสนหลังถ้าจิตไม่ได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าบั้นปลายท้ายสุดอานุภาพก็ยังไม่ถึง ซึ่งไม่ได้ทำบุญทำกุศลอะไรเลยระลึกถึงพุทธเจ้าบั้นปลายทั้งสุดท้ายขณะจิตสุดท้ายตัวนั้นได้บุญมากได้อานิสงส์มากเจ้าเลย อยู่ในโลก ของพวกไกที่เทพบุตรเทพธิดา อยู่อย่างนั้น ชั่วการเวลา ชั่วการและเวลาที่ยาวนานหนึ่งพุทธันดร ตอนนี้บุญหมดที่ลูก สมณโคดมพุทธเจ้าอุบัติขึ้น บุญของสุปฏิทิตาเทวบุตร เริ่มจะหมด สุปฏิทิตาเทวบุตรนี่ แล้วเรียกว่าจะไปไหนลูกนี่ดูสิลูกนี่รู้เลยว่าตัวเองจะต้องตกนรก ตกนรกหมกไหมไล่ไปตั้ง400 ขุม เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์นะเมื่อมาเกิดก็จะมาเป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานอย่างละ500ชาติ500ชาติแต่ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานที่ตาบอดแล้วก็หูหนวกตาบอดหูหนวกอยู่งั้นอย่าง500ชาติ500ชาติเมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องหูหนวก หูหนวกเนื่องได้ว่า มีหมู่มีพวกมาบอกให้ว่าให้ไปกราบพระพุทธเจ้าเสียแกล้งไม่ได้ยิน เมื่อมาเกิดเป็นในโลกมนุษย์ สุปฏิทิตาเทวบุตรก็ต้องหูหนวก500ชาติ เมื่อพระพุทธเจ้าก็สงสาวกมาบิณฑบาต แกล้งไม่เห็น หันหลังให้ทำงานเฉย สุปฏิทิตาเทวบุตรก็จะต้องมาเป็นคนตาบอดอีก500ชาติกิริยา ที่ไม่มีความเคารพ ที่เจ้าสุปฏิตาเทวบุตรก็จะต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ที่ง่อยเปี้ยเสียแขนเสียขาพิกลพิการอีกอย่างละ500ชาติ500ชาติ ร้องไห้นี่ลูกป่วยป่วยก็คือรู้แล้วว่าจะต้องตายบุญไม่มีรองรับ บุญไม่มีคือบุญหมดแล้วร้องไห้ ป่วยกายไม่พอก็ป่วยใจนั่นก็เหมือนกับที่แม่ชีที่เล็กเห็นนั่นป่วยกายไม่พอก็ป่วยใจพอป่วยใจแล้วก็ทรุดหนัก ไปเฝ้ามหาบพิตรท้าวสักกะ ไม่อยากจะตาย พอทราบว่าตายแล้วต้องตกนรกถ้าเขาทราบว่าเมื่อเขาจุติเคลื่อนย้ายภพภูมิหรือตายจากเทวดาชั้นดาวดึงส์จะขึ้นสู่ยามาพวกนี้จะดีใจ หรือเมื่ออยู่ยามาทราบว่าจะขึ้นสู่ ดุสิตพวกนี้ก็จะดีใจ จากดุสิตจะขึ้นนิมมาบรนิมก็ดีใจเมื่อทำฌานทยานได้ก็แน่ใจตายใจว่าต้องไปพรหมโลกพวกนี้จะดีใจที่ไม่ได้กลับมาในโลกของทุกขติ นี่คือความยิ่งใหญ่ของมหาบุญมหากุศลลูกเอ้ย อย่างนี้พอไป พอ สุปฏิตาเทบุตรนี่ ไป หามหาบพิตรท้าวสักกะแล้วเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง มหาบพิตรท้าวสักกะก็เลยแนะนำให้สุปฏิตาเทวบุตรไปเฝ้าพระพุทธเจ้าสมณโคดมสมัยที่พระองค์ จำพรรษาที่ดาวดึงส์ ได้ฟังอรรถฟังธรรมพระพุทธเจ้าจึงพินิจพิจารณาว่า เราจะแสดงธรรมอะไรนะที่จะทำให้สุปฏิตาเทวบุตรบรรลุธรรมได้ พิจารณาดูก็เลยใช้อุณหิสวิชโยธัมโม โลเกนุตตโรนั่นนะลูกตัวนั้น พอเทศจบปั๊บ สุปฏิทิตาเทวบุตรก็บรรลุเป็น พระโสดาบัน อธิษฐานจิตไว้ว่า เราไม่ได้ใส่บาตรทำบุญ เราไม่ได้สนใจกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ คือโสดาบันนี่ลูกนี่จะสามารถอธิษฐานจิตได้คือเป็นที่แน่นอน คือใกล้จะตายกับไม่ตาย ถ้าว่าจะตายก็คือปุ๊บปั๊บเปลี่ยนใหม่คือจุติเคลื่อนย้ายปุ๊บปั๊บทันทีอยู่ที่เดิม ไม่มีใครทราบนอกจากตัวของเทพบุตรและพระพุทธเจ้า จะทราบแค่นั้นคือมีสองแค่นี้คือพระพุทธเจ้าจะทราบและตัวผู้ที่จุติ เคลื่อนย้ายคือเจ้าสุปฏิตาเทพบุตรเวลาดับปุ๊บพอเกิดปั๊บที่เดิม ที่เดิมด้วยอำนาจอะไรด้วยอำนาจ อริยทรัพย์ด้วยอำนาจบุญที่ยิ่งใหญ่ คือโสดาบัน เมื่อได้โสดาบันแล้วนี่ลูกนี่คืออธิษฐานจิตได้ โอ้เราไม่ได้ทำบุญ ในพุทธศาสนาเลย เพียงแต่เรื่องถึงพุทธเจ้าเท่านั้นก็ยิ่งใหญ่อลังการครอบใน ชั้นดาวดึงส์ อธิษฐานจิตไว้ว่า เราจะ ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ พบพระพุทธเจ้าชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตร ทำเพียรจนบรรลุธรรมต่อพระพักตร์พระพุทธเจ้า ที่ชื่อว่า พระศรีอริยเมตไตร โน่นลุงคือโสดาบันนี้อธิษฐานจิตได้ แต่ว่าถ้าสุปฏิตาเทวบุตร ระลึกว่า เมื่อพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย อุบัติขึ้นแล้ว เราจะอยู่ในพวกเทพนี่แหละ ไม่กลับไปเกิดในโลกมนุษย์ฟังธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแล้วก็จะเข้าสู่พระนิพพานก็หากได้ แต่สุปฏิตาเทพบุตรเนี่ย ไม่ได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้า รู้อยู่แต่แกล้งหูหนวกตาบอดนั่นแหละดังที่ เล่าให้ลูกฟังบางที เราจะทำบุญสุดๆ ลูกต้องเข้าใจนะว่าโสดาบันเนี่ยสามารถอธิษฐานจิตได้หนึ่งไม่มีสองแล้วเข้าสู่เส้นทางอริยมรรคที่สมบูรณ์บริบูรณ์หนึ่งไม่มีสอง มีเจตนาแน่วแน่ว่าเท่านั้นชาติเท่านี้ชาติ จะเข้าสู่เมืองพระนิพพานได้สมปรารถนา หากแม้นอยากท่องเที่ยวก็ปรารถนาได้เจตนาได้แห่งสุคติภูมิ มนุษย์เจตนาได้ว่าจะเข้าสู่ตระกูลไหน ความปรารถนายิ่งใหญ่แห่งโสดาบันตัวนั้นลูกจะสามารถปรารถนาได้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง อย่างนั้นสุปฏิตาเทวบุตรจึงปรารถนาที่จะกลับมาเกิดในโลกมนุษย์ แล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ต่อพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตร โน้นเจ้าเล็ก แต่แม่ชีนี่ที่รู้ว่าตัวเองจะต้องตกนรกหมกไหมด้วยเหตุว่าความวิบัติแห่งศีล รู้ต้องเข้าใจนะว่านี่กูเนี่ย กูนี้เป็นที่ พวกฮินดูเริ่มแรกตั้งแต่แรก เขาจะทำสระตัวนี้เพราะมันเห็นสระเพื่อล้างบาปเหมือนกับล้างบาปในแม่น้ำคงคา พวกนี้ก็จะทำแล้วก็มีพวกศิวลึง คือเขาจะกราบไหว้อวัยวะเพศหญิงและเพศชาย เพราะเป็นเริ่มต้นแห่งการสร้างมนุษย์เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ พวกนี้จะเคารพเทิดทูนกราบไหว้ตัวนั้น มีน้ำล้างบาปเทน้ำไหลแล้วก็มีผู้ที่เข้าไปนั่ง น้ำไหลออกจากรูปอวัยวะเพศหญิงและชาย ไปล้างบาปของบุรุษสตรีนั้นเด็กและคนชรานั้น งั้นพิธีกรรมนี้ เมื่อพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในประเทศไทย เชื้อแห่งศาสนาฮินดูยังอยู่ แม่ชีกับอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนี้กับพระกลุ่มนี้ ก็เลย เป็นอีกลัทธิหนึ่งกึ่งพุทธศาสนา กึ่ง ฮินดูก็เลยเรียกว่าลัทธิมหายาน พวกนี้จะอยู่อย่างนี้บูชาเหมือนตั้งแต่พวกฮินดูบูชามา แต่กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เหมือนกับประมาทแต่ด้วยความไม่รู้ เมื่อความไม่รู้ตัวนี้ฝังอยู่ในเมื่อความไม่รู้ตัวนี้ เวลาที่ทำบาป บาปอกุศลจึงเข้าไม่ถึงจิต กายวาจาใจ คือใจตัวนั้นมันเข้าไม่ถึงสุดขั้วหัวใจเพียงแต่ไปครอบหัวใจไว้ เพราะเจตนาว่าเพราะเจตนาของแม่ชีกับอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนี้คิดว่า เราทำถูกต้องแล้ว ยาพิษหากแม้นว่าไม่สามารถซึมซาบเข้าไปทำลาย ขั้วหัวจิตหัวใจได้แต่ก็ครอบใจตัวนั้นไว้อย่างชนิดที่บอกว่าไม่รู้กลางคืนกลางวัน เหมือนกับความมืดปิดกั้นปัญญาดวงปัญญาของแม่ชีและพระกับพวกอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้น จึงทำให้ บาปกุศลซึมซับเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ซึมซับเข้าไปเรื่อยๆเขาก็ทำพิธีกรรมแต่กราบไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อยู่ในสถานที่นั้นที่เราไปเจอ จนถึงกาลเวลาตาย เมื่อถึงกาลเวลาตายปุ๊บ <coughs> บุญกุศล ที่มีเจตนาดีกราบไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ตัวนี้ย่อมมีอยู่ หากแม้นไปกราบพวกศิวลึง ควบคู่กันไปด้วยก็เพราะความไม่ทราบ แต่ยาพิษมันก็ซึมอยู่อย่างนั้นซึมซับครอบใจอยู่อย่างนั้นเตกเข้าขั้วหัวใจไม่ได้ใจก็เลยยังพอมีบุญมีกุศล คลองไว้อยู่ เมื่อใจพอมีบุญกุศลคลองอยู่พวกนี้จึงอยู่ในโลกของวิญญาณยาวนาน นับได้ 2,500 กว่าปี เมื่อนับ 2,500 กว่าปีปั๊บ ตอนนี้เมื่อพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองด้วยมรรคด้วยผล ในช่วงที่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต โลกธาตุหวั่นไหว กระเทือนเลื่อนลั่นทั่วใจโลกธาตุ พวกนี้ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง สดับ คิดว่าเราจะเพียรพยายามให้ได้ยินเสียงนี้ว่าคือเสียงอะไรจะสดับให้ได้ว่าเป็นเสียงอะไร แต่วิบากกรรมว่าไม่ใช่ญาติเหมือนกับเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสาร พวกนี้จึงฟังไม่ได้สับแต่ได้ยินกระเทือนเลื่อนลั่นในใจโลกธาตุ คอยฟังอยู่อย่างนั้นคอยฟังอยู่อย่างนั้นตั้งแต่สมัยหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จนถึงปัจจุบัน เขาเป็นญาติเราเลยลูก เขาเป็นญาติหลวงปู่เป็นญาติเจ้าเล็ก เขาเลยคอยอยู่อย่างนั้นเมื่อ พ่อพาลูกไปที่นั่น เวลาที่พ่อลงจากรถแผ่นดินจึงกระเทือน พวกเหมือนกับปลุกพวกนี้ตื่นจากการหลับไหล แต่เขาไม่สามารถตะเกียกตะกายได้เพราะว่าบุญเขาใกล้จะหมดแล้ว เด็กจึงเห็นเขานอนสมอยู่อย่างนั้นทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นเพราะทราบว่าเขาจะต้องตกนรกเพราะเป็นการประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หากแม้นไม่รู้ก็ตาม นี่คือมหาเหตุเจ้าเล็ก เขาก็เลยสุดหนัก ตอมใจอยู่ใกล้แล้วใกล้เวลาที่จะจุติเคลื่อนย้ายแล้ว แต่บุญตัวนั้นก็ยังมีพลังพอที่จะชูกำลังไว้อยู่ พอที่จะตะเกียกตะกายได้อยู่แต่ ใจตัวนั้นที่ลูกนั้น มันจะเป็นจะตายแล้วเพราะว่า ระลึกถึงแต่บาปอกุศล บุญกุศล เริ่มที่จะค่อยจางไปจืดจางไป ถ้าเราไม่สามารถช่วยเขาได้อีกไม่นานเดี๋ยวนี้ พวกนี้ก็จะลงนรกทั้งหมดทั้งหมู่บ้าน น่าสงสารลูกเขาก็เป็นญาติเรานั่นแหละลูกเมื่อเราไปนั้นเขาจึงเหมือนกับเขาเรียกตามภาษานรกว่าเหมือนกับปลากระดีได้น้ำพ่อก็เลยหาวิธีช่วยเขานั่นไปที่ขึ้นไปบน ที่สูงๆนั่นแหละแล้วก็เทน้ำลงพื้นแผ่น ดินตัวนั้นเพื่อให้เขาทราบถึงมหาบุญมหากุศล ให้เขาระลึกถึงบุญที่เขาได้กรวดน้ำทำบุญตั้งแต่ที่เขายังเป็นมนุษย์อยู่ เมื่อเขาระลึกได้ใจก็เริ่มที่จะแช่มชื่นเบิกบาน กับสภาพใหม่มีชีวิตต่อได้แล้วเราก็นำขึ้นรถเข้าสู่วัดป่ามุดิน ที่ลูกถามเมื่อกี้ว่าเมื่อตายแล้วจะไปไหน เขาทราบว่าเขาจะตกนรกเจ้าเล็กเขาก็เลยตรอมใจตกระกำลำบากเดี๋ยวนี้ดังที่ลูกเห็น หน้าตาเบิกบานกิริยาท่าทางบอกถึงคุณสมบัติของผู้ดีจิตวิญญาณที่ดีแม่ชีที่ดี อุบาสกอุบาสิกาที่ดีแล้วพร้อมที่จะประพฤติปฏิบัติทำคุณงามความดีก่อนที่จะจุติเคลื่อนย้ายภพภูมิต่อไปเข้าใจใช่ไหมลูก แกชื่ออะไรลูก ฮะ แม่ชีจัน แล้วอีตาทองคำ ดึกแล้วก็ตายตั้งแต่โน่นเลย ตายตั้งแต่โน่นเลยลูก สารตาทองคำ แต่แกก็ยังมีทิฏฐิมานะ ยังเห็นเฉยอยู่ไงเอาตอนนี้เคาะเบาๆไม่รู้เรื่องรู้ราวเรื่องไงกัน เคาะเบาๆไม่รู้เรื่องราวก็เลยใช้ก้อนอิฐใหญ่ๆทุบนั่นแหละ ก็ไม่รู้บ้างว่าใครมา ญาติเราไงลูก ดูต้องเข้าใจนะว่านี่ พ่อกรวดน้ำที่ไหนก็ตามหยดน้ำเมื่อลงสู่พื้นแผ่นดินไตรโลกธาตุกามภพรูปภพและรูปภพ ดินน้ำไฟลม ที่เป็นของหยาบและของละเอียด ก็จะอยู่เป็นลักษณะอันหนึ่งอันเดียวกัน เมื่อกรวดน้ำลงที่จุดเดียว จึงครอบสามแดนโลกธาตุไม่ใช่ว่าเฉพาะอิตาทองคำชาตินะลูกนะ ครอบไปหมดพวกเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงกจักรวาลพวกพรหม นรกทุกขุม โลกันตนรกช่อง ของ จักรวาลที่ต่อกัน พวกนี้เขาจะได้รับทั้งหมด ไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่นี้นะลูกนะ คือกำลังบุญหรือว่าพลังบุญยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้ากับสงฆ์สาวก ผู้ที่มี จิตที่บริสุทธิ์พระพุทธเจ้าพระทัยที่บริสุทธิ์สงฆ์สาวกที่มีจิตบริสุทธิ์เวลาทำบุญทำกุศลเปเมตตาจึงครอบสามแดนโลกธาตุ เข้าใจไหมลูก แต่ว่าถ้าจิตธรรมดามันไม่ไปนะลูกนะ จิตธรรมดาไม่ไปเพราะสงสารไม่ใจอะไรหรอกมีแต่พระไปพระก็ไปกราบไปไหว้ขอ ขอให้ตาทองคำนี้ช่วย ให้สร้างวัดให้เสร็จ ขออยากจะสร้างวัดจุดนั้นคือพระไม่ใช่เฉพาะจุดนี้ไงลูกมาที่อื่นก็ตาม ก็มาขอ บัตรติกาก็ไปขอจากร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีจะทำการค้าขายขอให้ได้สำเร็จ ก็แล้วแต่ลูกเพราะจุดนั้นเป็นสถานที่ที่ขอ งั้นเมื่อพ่อไปเนี่ยจะขออะไรเนี่ยที่พูดกับเล็กนั่นแหละว่าจะขออะไร ขออะไรก็ได้หมดสมปรารถนา เอ๊ะความหยิ่งจองหองตัวเนี้ยมันจะทำให้เอตาทองคำต้องตกระกำลำบาก พ่อก็เลยเทศให้ฟังกันสั้นๆแกก็เลยหยุดโอ้ เกิดมาไม่เคยตั้งแต่ที่อยู่ในโลกนั้นไม่เคยมีพระเทศให้ฟังแบบนี้ และไม่เคยมีใครมาพูดจาที่บอกว่าก้าวร้าวและข่มเหงแก มีแต่กราบขอพรขอโน่นขอนี่ไม่มีใครกล้าที่จะใช้โวหารเทศโปรดแก เพื่อแกเมื่อมีผู้ที่มีโวหารเทศแกก็เลยนิ่งฟังและแกก็ยอมรับ นั่นแกก็เลยเป็นเขาเรียกว่าปากภาพเป็นผู้ใหม่ เข้าใจนะลูกเนาะ นี่แหละแกมีเท่าไหร่ลูกไอ้ นับได้ไหมว่ามีเท่าไหร่